สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่เก้านะครับเด่นเก้ารองหกนะครับจับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็สามสี่นะครับ เลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่สามเก้าหก สี่เก้าหก ห้า เก้าหกนะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ